สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาแกะทุเรียนชุดที่ผมไปซื้อจากวัดศรีเมืองมานะครับก็วันนี้มันเหลืออยู่เข่งสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูสีเนื้อเข่งสุดท้ายกันว่ามันจะหลุดเยอะแค่ไหนอันที่จริงมันก็หลุดไปแล้วนะครับประมาณวันละลูกสองลูกเนาะผมตีรวมๆไปที่ผมขายมาเนี่ยน่าจะหลุดไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ ลูกครับวันนี้ก็หลุดไปลูกนึงก็รวมๆแล้วเป็นห้าลูกเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูเข่งสุดท้ายเข่งนี้กันว่ามันจะมีหลุดอีกสักกี่ลูกนะครับแต่ที่ทุกคนเห็นมีอยู่ สองสาม เข่งเนี่ยมันไม่ใช่ทุเรียนชุดเดียวกันนะครับเข่งนี้คือสองเข่งนี้คือทุเรียนชุดที่ผมไปซื้อมาจากร้านเสี่ยอามหนามตึงนะครับแต่ผมจะไม่ได้เอามาแกะเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวเราเอามาแยกกันเนาะเพราะว่ามันจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นชุดวันสุดท้ายเข่งสุดท้ายนะครับตัวเนี้ยมันเป็นเข่งแรกนะครับมันเป็นเข่งแรกที่สุกในกองนะมันก็เลยตัวเข่งแรกเนี่ยสีมันจะเก่งส่วนเข่งสุดท้ายเนี่ยสีมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับเราจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะ ลูกนี้ลูกค้าซื้อไปนะครับภูเดียวเพราะว่าเราแกะชั่งเนื้อขายนะลูกค้าซื้อกี่ภูก็ได้ ลูกนี้สีสวยครับทุกคน ผมแกะไปแล้ว นะครับสียังสวยอยู่ใช้ได้เลย โอเคครับลูกนี้เสร็จไปแล้ว สียังได้เนื้อหนึ่งอยู่นะสีสวยมาก เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันทุกคนลูกนี้จะลูกใหญ่หน่อยนะจะเรียกเป็นจัมโบ้ก็ได้เนาะไซส์ประมาณห้าโลครับ มาดูสีเนื้อกัน เนื้อดีอยู่นะ สีสวยใช้ได้ครับแต่ว่าสีไม่ค่อยเข้มนะ ตีเป็นเนื้อสองแล้วกันเนาะน่าจะโอเคอยู่เนื้อสองเป็นเนื้อสองบวกครับ อือหือภูใหญ่มาก
ช่างเนื้อห้าร้อยค่ะ
อันนี้แกะปุ๊บลูกค้ามาซื้อปั๊บเลยทุกคน ลูกนี้ก็ลูกค้ามาแบ่งไปแล้ว สีสวยมากลูกนี้น่ะ มีอยู่สองภูครับ แบ่งไปภูหนึ่งเหลือภูหนึ่งเนี่ยครับ เป็นทรงเคนะ มีแค่สองภูครับ โอเค แกะเลย อือหือ เป็นไงครับ ภูอ้วนๆเลยนะ ลูกนี้แตกแล้ว เป็นทรงหนามจีบครับ ลูกนี้ผมให้เป็นเนื้อสองนะ สีไม่เข้มมาก มีคนสงสัยแหละว่าเนื้อสองคืออะไร เนื้อหนึ่งคืออะไร เนื้อสองคือสีไม่เข้ม หวานไม่จัดนะครับ ส่วนเนื้อหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ สีจะเข้มกว่า หวานจัดกว่า เปรียบเทียบกันก็ประมาณนี้ครับ น่าจะเห็นนะ ฝั่งนี้คือเนื้อหนึ่งครับ สีจะเข้ม อันนี้คือเนื้อสองนะ สีไม่ค่อยเข้มมาก แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ประมาณนี้ครับ เข่งสุดท้ายเนื้อสองเริ่มเยอะนะ เลือกเลยครับ มักเนื้อใด
จ้าสองร้อยค่ะ เอาผ่านไหนคะ
เลือกได้เลยถาดละสองร้อย
สุกสุกพอดีกิน
โอเคครับ อันนี้เสร็จไปแล้ว
สองร้อยบาทค่ะ
อันนี้ลูกเนื้อสองนะทุกคน ผมจะแยกเป็นโลละสี่ร้อยครับ ส่วนเนื้อหนึ่งผมจะขายโลละห้าร้อยนะ เนื้อสองคือขายราคาถูกลงมา เพราะว่ามันหวานน้อยกว่า ลูกนี้ทรงเคอีกแล้วครับ มีแค่สองภูแถมเป็นท็อปด้วยตรงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรมันสุกแล้ว สีสวยมาก เป็นท็อปแต่ว่าไม่ถึงเนื้อครับทุกคน ถือว่าโชคดีไป เสร็จแล้วครับ มีสองภู แกะกันต่อเรื่อยๆครับทุกคน ทุเรียนใกล้จะหมดแล้ว เหลืออยู่ครึ่งเข่งครับ ลูกนี้ใช้ได้อยู่นะ ไม่ถึงกับเนื้อหนึ่งแต่เป็นเนื้อสองบวกครับ อันนี้ขายโลละห้าร้อยไม่น่าเกลียด นี่แหละทุกคนขายทุเรียนนะ ตัวกำไรวันสุดท้ายเนี่ย มาจากแบบลุ้นๆหน่อย ขายแบบลุ้นๆหน่อย โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาแกะทรงเท่ให้ดูอีกสักลูกครับ สองภูเหมือนเดิม ที่เหลือก็ไม่มีแล้ว มีแค่สองภูนะ อาจจะมีเสียงรถรบกวนบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ขายอยู่ริมทางนะ โอ้โห ใช้ได้เลย โอเคครับ เสร็จแล้ว สองภูเอง แกะแต่ลูกขี้เหร่ไปเยอะแล้ว เดี๋ยวมาแกะทรงสวยๆกันบ้างทุกคน ประมาณนี้นะ สวยก็ไม่ได้สวยมากหรอก มันเป็นทรงรวมๆมา อันนี้ก็ถือว่าสวยที่สุดแล้วแหละ มา เดี๋ยวมาดูสีเนื้อกัน จะได้เนื้อหนึ่งหรือเนื้อสอง ลูกนี้มันเป็นตำหนินะทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเนี่ย เปลือกแบบเนี้ย มันเป็นท็อปมันก็ไม่ใช่แหละ ไอเนี้ยเนื้อแข็งนะทุกคน เนื้อแข็งสีก็ไม่เข้าเห็นไหม เป็นคราบๆขาวๆเหลืองๆหน่อย ไอเนี้ยภูนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูภูอื่นกัน จะเป็นทั้งลูกเลยหรือเปล่า อ่ะ ภูอื่นถือว่าใช้ได้ครับทุกคนยังสวยอยู่เนี่ย ไม่แยกเลยเนาะ เอาวางไว้ใกล้ๆกันเลย ดูเปรียบเทียบแล้วกันครับ น่าจะเป็นแค่ภูเดียวนะ ภูอื่นยังใช้ได้ครับทุกคน ได้เนื้อหนึ่งด้วย เนี่ยครับทุกคน ภูอื่นยังถือว่าใช้ได้นะ ยังสวยอยู่ แต่ภูใหญ่เนี่ย ได้เนื้อเยอะสุด แต่ว่าใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ต้องทิ้ง ลูกนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของคลิปนี้นะทุกคน ที่เหลือมันยังแข็งๆอยู่ เอาไว้แกะพรุ่งนี้ครับ จะได้เนื้อสองหรือเนื้อหนึ่ง
หวานน้อยค่ะ สามร้อยค่ะ สามร้อยหวาน
ด้วยแม่ไม่ได้
โอ้กระเป๋า
อันนี้ได้สีเนื้อหนึ่งนะทุกคน ใช้ได้อยู่
เอาค่ะนะ สวยดี
แม่ชอบกินแต่ทุเรียน No
เลือกเลยครับ
ไม่กินหรอกทุเรียน
อาหารอะไรคะเลือกเลยค่ะ ห้าร้อยค่ะ
กูไม่กิน
สามร้อยค่ะ
เสร็จแล้วครับ สีไม่เข้มมากทุกคนได้สีประมาณนี้
รีวิวน่าอร่อยมาก
ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เหมือนเดิมครับทุกคนก่อนจะปิดคลิปกันไปเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูสีเนื้อหน้าร้านกันก่อนครับ วันนี้สีเนื้อประมาณนี้เลยนะครับผมแกะขึ้นทั้งของใหม่แล้วก็ของเก่านะ ทุกคนแยกสีออกไหม ผมว่าสีเดียวกันเลยแยกแทบไม่ออกเลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ